อย่างเงี้ยผงกลิ่นเนี่ยค่ะไปละลายในน้ำร้อนก่อน
ครับครับ ครับครับครับ
ตามปริมาณก็คือแล้วแต่ว่าเราจะขายแก้ว สิบ บาท ยี่สิบ บาทขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ช้อนตวงอ่ะมันก็จะมีช้อนตวงที่ต้องตักผงใส่
ครับ ครับ
ละลายใส่น้ำร้อนปุ๊บ
ครับ
ละลายเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการเติมครีมเทียมค่ะ
ครับครับ
อันนี้คือเติมครีมเทียมลงไป
ครับ
อ่ะละลายกับน้ำร้อนให้ให้เข้ากัน
ครับ
ต่อมาก็จะเติมน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
อ่าใช่
พวก เออแล้วไข่มุกอะครับถ้า
อันนี้คือไข่มุกจะเป็นการใส่ตอนขั้นตอนสุดท้ายที่จะลงแก้วใช่
อ๋อเราก็มีขายมีขายที่เป็นสำเร็จไหม
อ่ะอัน
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มาที่ร้านในวาริชภูมินะครับเป็นร้านที่ทำพวกชาไข่มุกขนมอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกท่านได้รับทราบว่าคนที่จะเริ่มต้นของการขายน้ำขายชาไข่มุกขายขนมอะไรต่างๆเนี่ยว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างเบื้องต้นนะแม่ค้าใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของร้านนะครับเปิดเปิดมาแล้วหลายปีแล้วประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อชื่ออะไรครับ
ตุ้มค่ะ
คุณตุ้ม
ค่ะ
เปิดร้านอันนี้ร้านเราทำอะไรบ้าง
อ่าร้านของเราจะเน้นที่ขายพวกอุปกรณ์ชานมไข่มุกวัตถุดิบแล้วก็บรรจุภัณฑ์ขนมเบเกอรี่วัตวัตถุดิบของเบเกอรี่นะคะทุกอย่างค่ะ
ครับ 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 อ๋อเปิดมาแล้วที่วาริชภูมิ
เปิด อ่าเปิดที่วริศนี้ก็คือปีนี้ปีที่เจ็ดค่ะ
ปีที่เจ็ด
เริ่มเปิดตั้งแต่ปีห้าแปดค่ะ
ห้าแปด
ค่ะ
บางคนไม่ไม่เห็น
อ่าบางคนก็จะไม่ยังไม่ค่อยรู้จักค่ะ
วันนี้วันพอลงที่ช่องแล้วได้เห็นนะครับวาริชภูมิครับใครที่อยากทำพวกชานมอะไรต่างๆมาที่ร้านได้เนาะชื่อร้านชื่อร้านอะไรนะ
ค่ะ ได้ ชื่อร้านตั้งโตชานมไข่มุกค่ะเรามีสองสาขาค่ะ
อ่าอยู่ท่า อยู่อ๋อมีสองสาขาอยู่ด้านในตลาด
ค่ะอ่าใช่อันนี้คือสาขาหนึ่งอยู่หน้าตลาดสาขาสองจะอยู่ด้านหลังตลาดค่ะ
ครับโอเควันนี้ก็เลยอยากมาสอบถามเจ้าของร้าน
อือหือ ค่ะ
ว่าถ้าสมมุติว่าแม่ค้าเขาอยากอยากทำชาไข่มุก
ค่ะ
เราจะทำเราจะแนะนำอะไรยังไงบ้างเริ่มต้นเลยว่าเราจะซื้ออะไรบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเราทำชาไข่มุกครับ
อ๋อคือ ถ้าคนที่เขายังไม่เคยทำเนาะเบื้องเบื้องเบื้องต้นเริ่มต้นเลยก็คือชานมไข่มุกก็ต้องมีอ่าพวกผงชาจะมีหลายกลิ่นค่ะ
ใช่ใช่ ครับ อ๋ออันนี้คือ
อันนี้อ่ะอันนี้คืออ่าเน้นเลยค่ะพวกผงว่าเราจะใช้กลิ่นไหน
ครับ
อ่าซึ่งมันจะมีเนี่ยหน้าตามหน้าซองใช่ไหมคะมันก็จะมีบอกว่าเป็นรสอะไรอย่างอันเนี้ยนมเย็น
ครับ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  ครับ
อ่าอันนี้คือชาเย็นซึ่งทางร้านของเราก็คือจะจะจัดเป็นหมวดหมู่ให้ลูกค้าเลยว่าอันไหนขายดีอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอย่างเช่นอ่ะตัวเนี้ยแคนตาลูปจะเป็น
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
number หนึ่งที่ขายดีเลยอ่ะรองลงมาก็จะเป็นนมสดเราจะเรียงไว้ให้ลูกค้าอ่ะไล่ไล่ตามลำดับความ
อ๋อ ไล่เรียงเลยโอ้ ครับครับ
อ่ะที่ลูกค้าเขานิยมอ่ะขายดีคืออันนี้เราจะเรียงไว้เลยเช่นกันกับพวก
ที่ขายดี นิยม อืม ครับ
น้ำผลไม้เหมือนกันค่ะ
อ๋อข้างล่าง
น้ำผลอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำผลไม้ที่เขาไปทำพวกพวกอะไรนะ อ่าที่ผสมกับโซดาน่ะ
อ๋อบลูเบอร์รี่
ค่ะอ่าฮะอิตาเลียนอะไรเงี้ยค่ะอ่าอันนี้
ครับครับครับก็มีขาย
ใช่แล้วก็เหมือนกันค่ะเรียงลำดับเลยว่าอันไหนขายดีสุดก็จะเริ่มจากบลูฮาวายสตรอเบอรี่
อืม ครับครับ
แอปเปิลลิ้นจี่เงี้ยเราจะเรียงไว้ให้ลูกค้าเลยส่วนมากเราก็จะแนะนำลูกค้าว่าอ่าถ้าแบบนี้ขายดีสุดนะอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็เรียงไว้ อ๋อแล้วก็แนะนำ
อือฮึ ใช่ซึ่งชานมไข่มุกก็อ่าต้องมีอันดับแรกเลยมีผงกลิ่นก่อน
อ๋อ ครับ ผมกิน
อ่าต่อมาก็จะเป็น
ครับ
ครีมเทียมซึ่งมันก็ต้องไปเพิ่มความมันเนาะมันก็ต้องมีครีมเทียมอย่างครีมเทียมเราก็จะมีหลายแบบอันนี้
ครับ มีหลายแบบเนาะ
อาจจะมีดิมมี่มิสเตอร์เซฟอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
ซึ่งคุณสมบัติก็ต่างกันแล้วแต่ลูกค้าว่าจะใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเราก็จะมีวิธีการแนะนำลูกค้า
ครับ อ๋อ ครับครับ
นะคะแล้วต่อมาก็จะเป็นน้ำเชื่อมค่ะที่ต้องมี
น้ำเชื่อมอ่าเดินชมครับอ่าน้ำเชื่อมอ๋อน้ำเชื่อม
อ่า อันนี้ก็คือน้ำเชื่อมอันนี้ขาดไม่ได้เลย
ครับ
ชานมมันต้องผสมกับน้ำเชื่อมก็จะมีครีมเทียมมีผงผงกลิ่นแล้วก็มี
ครับ
น้ำเชื่อมแล้วก็
ครับ
นมข้นค่ะ
อ๋อ
อืมนมข้นนมจืดแล้วแต่ลูกค้าว่าจะใช้แบบไหน
เออ ในส่วนขั้นตอนเราก็ต้องเรียนรู้เองเนาะเพราะว่า
อ่าใช่
ขั้นตอนมีแม่ทางเจ้าของร้านแนะนำได้ไหมครับว่าถ้าสมมติว่ามีมีลูกค้าเข้ามาในร้านเราก็แนะนำว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้
อ๋อสิ่งแรกเลยอ่าที่เราจะทำใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อันดับแรกผสมน้ำร้อนเอาอ่าผงอย่างเงี้ยผงกลิ่นเนี่ยค่ะไปละลายในน้ำร้อนก่อน
ครับครับ ครับครับครับ
ตามปริมาณก็คือแล้วแต่ว่าเราจะขายแก้วสิบบาทยี่สิบบาทขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ช้อนตวงอ่ามันก็จะมีช้อนตวงที่ต้องตักผงใส่
ครับ ครับ
ละลายใส่น้ำร้อนปุ๊บ
ครับ
ละลายเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการเติมครีมเทียมค่ะ
ครับครับ
อันนี้คือเติมครีมเทียมลงไป
ครับ
อ่าละลายกับน้ำร้อนให้ให้เข้ากัน
ครับ
ต่อมาก็จะเติมน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
อ่าใช่
ทั่ว เออแล้วไข่มุกอะครับถ้า
อันนี้คือไข่มุกจะเป็นการใส่ตอนขั้นตอนสุดท้ายที่จะลงแก้วใช่
อ๋อเราก็มีขายมีขายที่เป็นสำเร็จไหม
อ่ะอันนี้จะมีแบบสำเร็จก็คือจะเป็นไข่มุกตัวนี้ค่ะ อันนี้คือไข่มุกสำเร็จ
อ๋อ
ที่เขาเรียกกันว่ามุกเยอรมันหรือว่ามุกป๊อปตัวนี้คือไม่ต้องต้ม
ครับ
อันนี้แต่แต่ว่าตัวตัวที่ความแตกต่างคือไข่มุกเยอรมันมันจะไม่หนึบกับเหมือนค่ะไข่มุกที่เราต้ม
ครับ
แต่เด็กๆคือลูกค้าทั่วไปเลยอ่ะส่วนใหญ่เลยเขาจะชอบแบบไข่มุกแบบหนึบ
อ๋อ ครับครับส่วนใหญ่
ซึ่งจะเป็นตัวนี้ค่ะไข่มุกเราต้องไปต้มเอง
ครับ อ๋อเราต้องต้มเอง
อ่าใช่ อันนี้คือเราจะต้องต้ม
แล้วคนต้มไม่เป็นก็ต้องเรียนรู้เอง
อ่า
วิธีการ
ถ้าค่ะวิธีการต้ม
เบื้องต้นเลย
ง่ายๆเลยค่ะน้ำเดือด
ครับ
แล้วก็กระจายอันนี้คือมันอัดลมไว้อันนี้ก็คือกระจายมันออก
อ๋อ ครับ
แล้วก็คลี่ให้มันลงกระจายเม็ดออกแล้วก็ลงไปน้ำเดือดก่อนนะคะค่อยเทลงไปเทลงไปแล้วคนครั้งหนึ่งแล้วปล่อยไว้แล้วไข่มุกมันจะดีดเม็ดขึ้นมาเอง
ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
พอมันดีดขึ้นมาเริ่มดีดขึ้นมาอันนี้เราคนแล้วมันจะไม่แตกแล้วแล้วก็คนไปเรื่อยๆก็ใช้ประมาณยี่สิบนาที
ครับ อืม
อ่ายี่สิบนาที แล้วทีนี้มันก็จะเป็นเมือกเมือกดำๆและ
ครับ
อันนี้เคล็ดลับเคล็ดลับที่เราจะบอกลูกค้าทุกครั้งที่มาซื้อของอยากให้ไข่มุกมันหนึบอยู่ได้ทั้งวันโดยที่ไม่อืดคือการอบ
ครับ ครับ อ๋อ
อ่ะฮะ ต้ม ยี่สิบ นาทีคนไปเรื่อยๆ ยี่สิบ นาทีเสร็จแล้วปิดแก๊สปิดไฟปิดฝาหม้อไว้ยี่สิบนาที
ครับ ครับครับ ครับ
ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วไปล้างเมือกออกแล้วก็มาแช่กับน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำตาลอ้อยมันจะไม่อืดแล้วก็จะหนึบได้ทั้งวันอันนี้เราเราจะแนะนำลูกค้าทุกคนที่มาซื้อ
ครับ อ๋อ ครับครับ อันนี้คือเนี่ย แนะนำเนาะ นะฮะใครที่มาอยู่วาริชภูมิก็ปรึกษาได้
อ่าใช่ ได้คือลูกค้าอ่ายังไม่มีพื้นฐานในการทำมาเราสามารถถามทางร้านได้ทางร้านแนะนำได้ค่ะว่าต้องทำอะไรยังไง
ที่ร้าน ใช่ ครับ ก็ อื
อ่าฮะ
มก็วาริชภูมิแถวละแวกนี้คนที่อยู่แถวใกล้เคียงแถวนี้ก็มา
ค่ะ
มาได้ที่ร้านก็มีสองสาขาที่วาริชภูมิ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะมีสองสาขา
สุดยอดเลยครับอันนี้ก็คือแนวทางการทำชาไข่มุกอย่างอื่นล่ะครับ
ค่ะอ่าฮะ
มีไหมครับที่ที่อยู่ที่ร้านเนี่ย
ก็จะเป็นพวกเบเกอรี่ค่ะ
เบเกอรี่ก็จะเป็นประเภทแป้ง
อย่าง อ่าพวกแป้งที่ใช้พวกทำขนมทำเค้กอันนี้เราจะมีค่ะ
อ๋อ อืม
ด้านบนด้วย
นี่อ่า เราก็เรียนรู้
อ่าอย่างอ่าแป้งขนมชั้นเราก็มีแป้งขนมครกมีอันนี้แป้งทำเค้กอ่าอันนี้เป็น
อ่า ครับ
butter cake คือเรามีหลายหลายแบบที่
อ่ามีหลายแบบ
อย่างลูกค้าแต่ละคนสูตรไม่เหมือนกันอ่าฮะ
ครับ อืม ถ้าสมมติว่า แม่ค้าเอ่อเขาอยากทำพวกขนมครกอย่างเงี้ยเนี่ย ทางร้านแนะนำได้ไหมครับว่าเราจะซื้ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อของของเราขนมครกอ่ะเพิ่งมันเป็นสินค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่อือฮึ
อ๋ออย่างอื่นล่ะครับ พอพอพอได้ไหม
อ่าอย่าง
ถ้าเป็นขนม ขนมอะไรก็ได้ที่เป็นขนมถ้วยฟูขนมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้วยฟูง่ายๆ
เราก็แนะนำได้อยู่เนาะ
อ่าแนะนำได้ค่ะขนมครกจริงๆก็แนะนำได้คือมันก็เอาไปผสมกับพวกกะทิพวกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
เออ นะ ได้ ครับ โอเค ครับผม โอเคครับ
ได้แนะนำได้เหมือนกัน
ครับผม
อืม
ขนาดของแก้ว ถ้าปกติชาชาไข่มุกเขาจะขาย
เริ่มต้นที่สิบบาท
ขนาด สี่บาทใช่ไหมครับแก้วไซส์ไหนครับที่เขาส่วนมาก
ใช่สิบ ถ้ามันแล้วแต่พื้นที่ของลูกค้าขายมันจะไม่เท่ากันแต่โดยส่วนส่วนใหญ่เนาะที่เขาขายสิบบาทเขาก็จะเริ่มจากสิบสองออน
ใช่ไหม ครับ อ๋อสิบสองออน
ใช่สิบสองออนบาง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 พื้นที่บางหมู่บ้าน
ครับ
สิบสี่ออนขึ้นอยู่กับ
สิบบาท
อ่าขึ้นอยู่กับลูกค้า
ถ้ายี่สิบบาทก็จะเป็น
ยี่สิบบาทก็จะเป็นอ่าขึ้นมาสัก
ก็จะ
บางบางบางที่ก็สิบแปดออนจนตัวนี้มันก็จะมีสองแบบแบบสูงแบบต่ำสิบแปดออนยี่สิบออนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อ๋อ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่
อันนี้อ่า ขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่า
ครับ
เขาขายกันเท่าไหร่อือฮึ
อืม ก็คือเป็นแนวทางในการแก้ว
ใช่แต่ว่าแก้วเราก็มีหลายขนาดค่ะ
มีมีทุกไซส์บ้างครับเนี่ยอยู่นี่
มีทุกไซส์ค่ะเริ่มตั้งแต่ห้าออนไปจนถึงสามสิบสองออน
<laughs> ครับครับ อ๋อแต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก
อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์ของกล่องที่ไปแพ็คพวกขนมค่ะ
ครับ
กล่องใสเราก็จะมีหลายเบอร์ใช่
อ๋อ เราเรามีแบรนด์ของเราเราก็สามารถ
ที่มันเป็นบรรจุภัณฑ์อ่าสมมุติเขาที่พวกอ่าลูกค้าที่เขาทำพวกบราวนี่พวกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมาเอาอย่างเงี้ยไปเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เขาแพ็คไปขายในตลาดกัน
ครับ ครับ อ๋อ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด อันนี้คือขนาดของแก้ว มันก็มีช้อนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะช้อนพวกตักไอติมน้ำแข็งใสอย่างเงี้ยค่ะมีครบหมดช้อนตักข้าว
เอาคราวนี้ อ่าอ่า ครับ อันนี้ก็เป็นช้อน
อ่ามี
ก็เป็นไซส์ต่างๆแล้วแต่เราเนาะ
ค่ะใช่ ค่ะแล้วแต่ลูกค้า
แสดงว่าเข้ามาในร้านนี่ก็
ถ้าเกี่ยวกับพวกชานมแล้วก็เบเกอรี่ของเรามั่นใจว่ามีของครบค่ะอ่า
อ่าครับ
พวกเนยสดวิปปิ้งอะไรมีหมด
สุดยอดครับ
ค่ะ
อืม ที่อยู่ร้านนี่ชื่อร้าน
ร้านตั้งโต
ตั้งโตอ่า
อ่ะอันนี้ก็คือร้านของเราชื่อเต็มๆนะคะคือร้านตั้งโตชานมไข่มุกสาขาหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
อันนี้จะอยู่ทางเข้าตลาด
ครับ
อาจจะอยู่ข้างหน้าติดกับร้านทองพรเจริญ
ครับ
สามารถแบบมองมาไกลๆก็เห็นได้เลยอ่าได้
เห็นแล้วเออ
แล้วก็สาขาที่สองจะอยู่ด้านหลังตลาด
ครับ
อ่าถัดจากแผงผลไม้ไปอันนั้นจะเป็นสาขาที่สองแต่ว่าเราเพิ่งเปิดปีนี้คนอาจจะยังไม่รู้จักก็แนะนำด้วยนะคะ
ครับ ครับ อ๋อฝั่งฝั่งสาขาสองนั่นก็จะเป็น
อ่า
อีกคนหนึ่งดูแลมีมีมี
ใช่ ก็ก็จะเป็นอ่าเฮียค่ะ
ครับครับ
ก็อ่ะบางที หนูก็ไปเองแล้วแล้วแต่หรือบางถ้าเราไม่อยู่ก็จะเป็นแต่ก็จะเป็นพนักงานในร้านแต่
ครับครับ อ๋อ ครับผม
ทุกคนที่นี่เราพนักแม้กระทั่งพนักงานเรา train
ครับ
ให้ถามได้ทุกอย่างตอบได้ทุกอย่างเหมือนกัน
ได้หมดเลย ถ้าใครอยากทำชาไข่มุกแนะนำได้หมดเลยอืมเยี่ยมยอดเลยครับ
ใช่ ใช่แนะนำได้หมดคือเรา train พนักงานของเราทุกคนอยู่แล้ว
ที่ วริชภูมิ
ใช่ค่ะอยู่
ทางเข้าตลาดพอดี
ทางเข้าตลาดสดวาริชภูมิเลยค่ะ
มาเลยครับใครอยากเป็นแม่ค้าขายชาไข่มุกติดต่อได้ดูแลได้
ค่ะใช่บรรจุภัณฑ์พวก อ่าแก้วหลอดฝาอะไรมีครบหมดแล้วก็พวกเบเกอรี่คนที่มองหาแป้ง
เยี่ยมยอดครับ ครับ
อ่าที่จะไปทำขนมหรือพวกวิปปิ้งครีมที่แช่เย็นเนยสดอันเนี้ยค่ะเราก็มีเหมือนกัน
ครับ ครับ อ๋อมีหมดเลยมีมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมครับ
มีครบหมดค่ะ มีค่ะถ้าถ้าอยากโทรเข้ามาที่ร้านก็เบอร์ติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าเก้าสามหกหนึ่งเก้าสองสี่หกค่ะ
เบอร์เบอร์ ใช่ใช่ ก็เบอร์ ครับ คุณคุณ
คุณตุ้มค่ะ
คุณตุ้มอ่าเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับ
อ่าค่ะโทรมาได้ค่ะ ใช่
ครับผมกล้องช่างทางช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดต้องขอบพระคุณคุณตุ้มมากๆเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับผม
จ้าค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเนี่ยครับก็ได้ความรู้สาระดีๆจากคุณตุ้มเจ้าของร้านนะครับชาไข่มุก มาแนะนำแม่ค้า มาแนะนำแม่ค้าใหม่ที่อยากขายชาไข่มุกหรือว่าอยากขายน้ำปั่น ที่นี่เลยครับที่วริชภูมินะครับใครที่อยู่วริชภูมิใกล้บ้านหรือว่าอำเภอใกล้เคียง ก็แวะเวียนมาได้นะครับทางเข้าตลาดมีสองสาขาครับ ก็วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาแนะนำเรื่องของ นะครับการทำชาไข่มุกแล้วก็มาแนะนำร้านดีๆนะครับ เจ้าของร้านก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีผมจะให้เบอร์เจ้าของร้านไว้ครับคุณตุ้มครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดก็ต้องขอบพระคุณร้าน มากๆเลยก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับครับสวัสดีครับ